สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2568 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 เวลา 13:30 น.นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เวลา 9:30 น.นายสิริพงษ์ทับสินนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการตรวจแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภออู่ทองจำนวน 3 แห่ง วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุรัตน์จันทรนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบข้อกฎหมายบทลงโทษที่เกี่ยวกับคดีทุจริต ณ ห้องประชุมอาชาศรีหมอกศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.นางสาวพัฒนานบุญศรีเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกกบข.ประจำปี 2568 เพื่อให้สมาชิกมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออม การลงทุน การบริหาร จัดการเงิน ตลอดจนบริการต่างๆของกบข.ที่ช่วยทวีค่าเงินออมให้แก่สมาชิก เพื่อให้สมาชิกมีความมั่นคงทางการเงิน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 9:30 น.นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ อุโบสถวัดวังสำเภาล่ม อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน